สวัสดีไดรี่จัง ที่ฮารุกะเห็นในวันนั้นคืออะไรกันนะ นี่พี่ไอติมเขาจะเป็นเกย์จริงๆเหรอเนี่ย ไม่หรอก เขาอาจจะไม่ได้เป็นเกย์ก็ได้ เห็นไหม เขาไม่ใช่เกย์หรอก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 
ใช่ อย่างเงี้ยไม่ใช่เกย์หรอก แต่เป็นแฟนกันชัวร์